มีอะไรเกิดขึ้น จะเรียกสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง รอฟังคำสั่งจากอั๊วเพียงอย่างเดียวเข้าใจไหม ก่อนผมด้วยซ้ำ ลูกน้องคนแรกว่าอีก เฮ้ยเฮ้ยใครหลายคนปรากฏขึ้นยังป่าละเมาะทางหน้าประตูรั้ว ความเคลื่อนไหวทางซ้ายมือ ร้อยตำรวจเอกทวีปบอกเป็นเสียงกระซิบ
นึงเราก็ทำให้มันเร็วขึ้นก็
ตาไวหันไปเห็นอีก ฉิบหาย
ใส่ปูนเยอะๆ
ทางขวาก็มีกลุ่มแรก
แห้งเร็ว
พวกไหนวะ รอดูไปก่อน ร้อยตำรวจเอกทวีปตอบ
หนูหมูเด้งตัว
แม่ยิงหลอดไฟเหนือประตู
ดูก่อนจ้า
มาเติมไหมครับ เขาติดจองเขาบอกมาเติม
ลูกค้ามาเอาตรงนี้
เหลือตัวอะไรอีก
แล้วก็เหลือบูบูอยู่ข้างหน้าบูบูตัวละ800ค่ะ
ยอดมนุษย์
อ๋อ อันนี้ราคาเท่ากันแต่ว่าติดจองหมดแล้วค่ะ อันนี้ช่องเจ็ดก่อน ช่องไหน งามสุดแล้วแม่ค้าทำสีกันอย่างนี้เลย ท่านมาคุณหินทรายร้านขอบคุณค่ะ จ้ะแล้วมันก็ไปตัดต่อ ถือป้าย ถืออยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนถือนั่นถือชื่อเรียนตาที่ตาต่างเขาใจเหมือน พี่เนี่ยจะว่าตก
ใช่ครับ
ตัวเล็กส่วนใหญ่จะขายง่าย <chuckles> ครับผมแบบกำลังซื้อคนก็ซื้อได้ง่ายอะไรเงี้ยครับก็ครับผมจริงๆก็
อืม อืม อืม
จะเยอะกว่าตัวใหญ่ด้วยครับผม สั่งเยอะกว่า
อืม
<chuckles> ครับผมหมายถึงในส่วนของงานปั้นอะเนาะครับเนาะ
อืม แต่มันยากกว่าไหม
ครับอ๋อ
มันยากกว่า
ตัวเล็กจริงๆยากกว่าครับผมมันเก็บรายละเอียดแบบเครื่องมือมัน ใช้เก็บซ่อนยากนะครับครับผมเพราะว่าเครื่องมือ <chuckles> มันไม่มีสำหรับ ตัวเล็กโดยตรงที่มันถนัดมืออะไรเงี้ยครับผม
อืม แล้วต้องมาดัดแปลงเอา
ครับผมต้องดัดแปลงเอาครับผม <chuckles>
อืม แต่ไปถึงลูกค้าก็คือชอบตัวเล็ก
อ๋อครับผมมันก็
ราคามันง่ายอืม
ครับผมนั่นน่ะสิครับน่าอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราคาเนาะครับเนาะ
อืม
ผม <chuckles> แต่ว่าคนทั่วๆไปซื้อมันก็ขนย้ายได้ง่ายอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมซื้อมาขี่มอไซค์มาก็ซื้อได้อะไรประมาณนี้ <chuckles> ครับผม <chuckles> ตามออเดอร์เป็นปีนะครับผม
อืม <chuckles>
ครับ